ปะเก็บผักฟันสิงโตเพื่อกินกับตำบักหุ่ง มีแต่ผักฟันสิงโตนี่แหละจ้า สาวผู้ไทยสิเก็บ อือ ผักอันอื่นน่ะยังบ่มีให้เก็บจ้า นี่ มีแต่ผักเนี่ยจ้า มีแต่ฟันสิงโต มีแต่ฟันสิงโตนี่จ้าให้เก็บมื้อนี้นะสาวผู้ไทยสิเก็บฟันสิงโตได้หาถุงมือก่อน เพราะว่า มันอันมือดำจ้าเพราะว่ามันมียาง มันมียาง มันมียางเด้อ มันมียางกะซื้อถุงมือซะก่อนจ้า เพราะว่านี่จ้ะ มันมียางเนาะ ใส่ถุงมือก่อนนี่จะได้จับสะดวกนี่จ้ะ กำลังงามเป็นจังซี่ละจ้า กินได้แต่ฟันสิงโต ฟันสิงโตอ่าขาวจ้ะ อันนี้จักตัวผู้ตัวแม่กะข้อยก็บ่ฮู้หรอกจ้า แต่ข้อยสิเอาไป ลวกกินกับส้มตำวันนี้นี่จ้ะ สาวผู้ไทย นี่ ได้ซ้ำนี่ละจ้ะ มา มันออกยังไม่เยอะ ออกไม่เยอะค่ะ นี่ ก็สิเอาจังซี่ละจ้ะ เอาไปล้างแล้วก็ เอาไปล้างนี่จ้ะ ได้แค่นี้ เอาไปล้างแล้วก็เอาไปลวกนิดหน่อย กินกับตำมะฮุ่ง โอ้ตัดตำไป นี่จ้ะ ไปกินกับตำมะฮุ่งเนาะ ตรงเนี้ยยังไม่เยอะ ตรงนี้นะไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ ผักชีล้อมจ้ะ นี่ ผักชีล้อม ผักชีล้อมนี่ ใบอีหยังแถวนี้หลายหลายเด้อจ้ะ แต่มันยังพอได้ ยังพอได้พอได้เก็บจ้ะ ไป ย่างไปอีกนี่นี่ยับมาอีกจักหน่อย ก็สิย่างไปย่างมาอยู่นี่ละมื้อนี้ <laughs> นี่จ้ะ เนาะ เอ้า เงือกงาบๆอยู่นี่ละจ้ะ นี่ นี่ แล้วก็จะตัดไปกิน นี่จ้ะกำลังมัน มันกำลังแซ่บ โอ้ยเนาะ อ่าเอา เอาไปลวกค่ะ เอาไปลวกกินกับ เอาไปลวกจ้า ผักมันแพงอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ มาหาผักฟรีนี่จ้ะ มันจังบ่ได้ซื้อ นี่ โอ้ตัดตำ ฟันสิงโต หาผักหาหญ้ากินแบบนี้ละจ้า มันจังบ่ได้ซื้อบ่ได้หาปานใด เออ นี่กำลัง กำลัง งามนี่จ้ะ เอาไปลวกก็กินได้คือกันจ้า บ่ต้องซื้อบ่ต้องหา ย่างมาตัดเอา ย่างมาอันหาเอาบ่ได้ยากจ้า ถ้ามันขึ้นนะ ขอให้มันขึ้นเถอะย่านแต่มันบ่ขึ้นให้เฮาเก็บนี่ล่ะ <laughs> ย่านแต่มันบ่ขึ้นให้เฮาได้เก็บนี่ล่ะจ้า เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ก็ตัดเอาจังซี่ละจ้ะ เห็นบ่เอาจังซี่ละจ้ะ เก็บผักจ้า เก็บผัก นี่ แบบนี้ละจ้ะ เราก็เอาไปล้าง อืมก็สิได้จังซี่ ต้นมันยังไม่ใหญ่จ้า แต่มันกำลังพอกินจ้ะ ถือว่ามันก็กำลังพอกิน กำลังเป็นอันบ่แข็งอะไหม อันบ่หยาบนะไหม ความหมายของสาวผู้ไทย มันไม่หยาบ นี่จ้ะ เดี๋ยว มันไม่หยาบ เดี๋ยว เอาออกจากกล้องก่อน นี่จ้ะ เห็นบ่ ประมาณนี้ต้นมันจะประมาณนี้ล่ะค่ะ มันยังไม่ ต้นมันยังไม่ใหญ่ค่ะ สาวผู้ไทยก็สิเอาต้นมันบ่ใหญ่นี่จ้ะ โอ้ นี่จ้ะ เอาไปล้างแล้วก็เอาไปลวก ใครจะกินสดก็ได้ มันเป็นพืชสมุนไพรวัชพืชที่ทานได้จ้า ไปย่างต่อ ได้ซ้ำนี้แหละ ได้ประมาณนี้ เอาใส่คุถัง เอากับใส่คุถังกระแป๋ง <laughs> ไปย่างหาผักจ้า เอาพอกินจ้า ต้นฟันสิงโตนะ ฟันสิงโตนะ เวลาเขาเอาไปลวกแล้วเขาได้ไม่เยอะนะคะ เขาจะยุบ เนี่ย เนี่ย ต้นเขาเนี่ย เนี่ย เอามือเด็ด อันว่าอันมันกับมือดำคือเก่าให้จ้ะ เอามือเด็ดแบบนี้ นี่ ประมาณนี้ เอามือหัก เอาก็ได้ตัว นี่จ้ะ มันกำลัง อันนี้มันไม่ได้ มัน ตรงนี้มันไม่แดดเท่าไหร่ ตรง เอ๊ะ ตรงนี้มันไม่ซุ่มซื่นเท่าไหร่ <laughs> อันมือถือกล่อง อันนี้ก็ได้ โอ้ อันนี้มันไม่ค่อยซุ่มซื่นเท่าไหร่ค่ะ อืม อ่ะ ไป ย่างต่อ ใบบัวบกนี่สาวผู้ไทยไม่ค่อยชอบกิน ใบบัวบกก็ทานได้จ้า แต่จะเก็บแต่ฟันสิงโตวันนี้ มันกำลัง นี่จ้ะ หาเลาะฟันสิงโต ทั้งถือ ทั้งถือกล้อง <laughs> ทั้งถือกล้อง <laughs> อ่ะ สิเอาจังใดเอา ทั้งถือกล้องเอา นี่จ้ะ รถไถจ้ะ ช่วงนี้ เขากำลังไถนา <laughs> เขากำลังไถพรวนดินกันจ้ะช่วงนี้ วืดวืด อืม อันนี้ยังเล็กๆ เสียงรถไถกำลังจะไถ อืม นี่เก็บ อืม นี่จ้ะ นี่ เห็นปะ ใจต้นประมาณนี้ อ่ะเอาเลยเพราะมือหนึ่ง มือหนึ่งถือกล้อง <laughs> นี่จ้ะจะได้ต้นประมาณนี้เห็นปะ ต้นประมาณนี้ นี่ นี่จ้ะ เดี๋ยว นี่ จะได้ต้นประมาณนี้ อืม อืม <laughs> อืม พูดทั้งปากทั้งมือใส่ให้เป็นประโยชน์ นี่จ้ะ โอ้ใส่ละ ต้นเล็กๆก็เอา กำลังแซ่บ โอ้ยเนาะ ต้นเล็กๆก็เอาเดี๋ยว มันจังให้เบิงเด้อ ก็ตัดก่อนจังให้เบิง นี่ เดี๋ยวเอาไปล้างโอ้ ไป เป็นวัชพืชสมุนไพร ถ้ามันดอกเขาโตถ้ามันโตแล้วเขาเอาไปทำน้ำชา รับประทานได้ต่อไปนี่ต้นน้อยๆนี่จ้ะ กำลังน้อยๆเนี่ยอันนี้กำลังอร่อยเนี่ยเดี๋ยวตั้งกล้องอีกก่อน กล้องกับจังสีจะเลี้ยวท่าม มันเป็นจังสีละเลี้ยวท่ามมันสิเป็นจังสี เลี้ยวท่ามมันเป็นจังสีตัว งืองามงามงามงืม <laughs> นี่จ้ะเอานี่ ตัดเอาเลย เห็นปะ ประมาณนี้มันก็จะอยู่ตรงพื้นดินเพ แบบนี้จ้ะเขาจะเกิดเวลา จะเข้า หน้าร้อนเขาก็จะเกิดทุกปีนี่จ้ะ แบบนี้ไปเอาใส่นี่นี่เขาก็จะอยู่เป็น เยอะจ้ะ เป็นแพเลยจ้ะ เยอะ นี่ เอาไปลวก กินกับส้มตำกินกับลาบกับก้อยได้เลยจ้ะเนี่ย เวลาเราเอาไปลวกนี่โอ้แป๊บเดียวไม่ได้หลายได้จ้ะ เป็นกำนี่ลวกลงนี่ได้แค่แยบหนึ่ง ถ้าเอาไปนี่นะนี่นะ แล้วก็ เอาดินออก เอาดินออกแบบนี้เขาก็จะได้แบบนี้อันนี้ต้นนี่เขากำลัง เครื่องกำลังอ่อนๆจ้ะอันนี้นะ พอดีแซ่บสาวผู้ไทยชอบกินแบบนี้ พอดีอ่อนๆแบบนี้ กินทั้งต้น เป็นวัชพืชที่กินได้ นี่จ้ะ ไม่มีวันตาย ตัดไปเถอะ ตัดไปแล้วก็เกิดใหม่ ตัดไปเกิดใหม่โอ้ยเยอะ เยอะแยะมากมาย กำลังเนี่ยอันนี้เอา อึ๊บ โอ้ย มันยังเล็กอยู่ ใส่ผ้าเก็บน้อยๆก็เก็บ นางเกือกเลยจ้ามันเนี่ย อันนี้ยังต้นยังเล็กๆทางไหนดีดีดีจ้า นี่ จ้ะ ว่าสิบ่จับก็จับคือเก่า จับคือเก้า เอาไปล้างน้ำ เอามือดีดดึงดีดดึง นะจ๊ะ นี่ได้ ได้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  เก็บวัชพืชไปรับประทานค่ะ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนแล้วค่อยกิน เพราะมันยังไม่โต อ๋อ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  เดี๋ยวไปน้ำ เอาไปล้างน้ำลำธาร เอาไปล้างน้ำลำธาร นี่ แล้วก็กินได้ สาวผู้ไทยแห้งมากได้เกือกซ้ายเกือกขวา ถ้าได้เก็บ กิ้งซ้ายกิ้งขวานี่ เห็นปะ ดีดดึงดีดดึง นี่ แบบนี้เห็นปะ มันไม่เยอะนะคะ แต่พอได้เก็บได้กินดี เห็นปะ งามจ้ะ เอาให้เบิ่ง ได้แล้วเห็นมาจ้ะ เอาทั้ง กระดกระดาษมาเห็นปะ จะได้ประมาณนี้ได้อยู่แล้วจ้า ได้ซ้ำนี่พอกินเวลาเอาไปลวกนะ ยุบลงเหลือนิดนึง นี่จ้า ฟันสิงโต ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียก็ไม่รู้นะ แต่เป็นก้านขาว นี่เป็นฟันสิงโตก้านขาวกินอร่อยเหมือนกันค่ะ ปะ มันจะมีดิน เอาดินออกก่อน เอาดินออกก่อน เดี๋ยวเอาไปล้าง เดี๋ยวเอาไปล้างที่ลำธาร ปะ ไปล้างต่อที่ลำธาร ปะ ย่างกันต่อ อึบ เดินต่อ กวางค่ะ เก้งกวาง วันนี้น่าจะออก อุ้ยหมวกเขากัน เก้งกวางวันนี้น่าจะออกมาหากินอยู่ค่ะ เพราะว่ามันแดด เสียงเป็ด แก๊บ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  ปะ ย่าง มีช่วงนี้ ใจจริงก็ว่าจะมาจอบ มาจอบดูนี่ ได้แต่ต้นนี้ ใหญ่ดี อู้แถวนี้เยอะจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งอีก <laughs> ตั้งกล้องอีกก่อนนะคะ ขอโทษขออภัยค่ะ เงือบเงือบงาบอยู่นี่ละคอย เรียวท่าม <laughs> นี่จ้ะ กำลังงามไหม นี่ นี่ เห็นปะ นี่จุ่มนี้หลายอยู่จ้ะ สามสี่ต้นมันอยู่นี่ เออ สวยอยู่จ้ะ เอาอีก เอาอีก นี่ กำลังสวย นี่จ้ะ นี่ สวย เอาอีก เอาอีก อันนี้ นี่ อึ๊บ อืม อ่ะ อึ๊บ นี่ นี่จ้ะ เราก็จะเอาไอ้ดำๆมันออกเนี่ย มันเป็นอ่า ก้าน ที่อยู่ติดกับดินเอาออก นี่จ้ะแล้วก็เอาไปล้าง เอาไปล้างกับ น้ำลำธารก่อนก่อนที่จะเอาไปล้างที่บ้านอีกทีนึงงามจ้ะ นี่นี่หลายต้นไหม นี่ นี่ต้นอ่อนๆเดี๋ยว อึ๊บ อึ๊บ นี่จ้า นี่เก็บได้ นี่จ้าวิถีชีวิต สาวผู้ไทย อยู่ที่สวีเดนก็จะประมาณนี้ละจ้าสาวผู้ไทยมักเท่านี้นี่ <laughs> ชอบเก็บชอบแบบนี้จ้ะ มักเทเดนี่หอดยามนี่มันสาวผู้ไทยออกเลาะอย่างเดียว นี่ เห็นบ่จ้ะนี่ข้างหลัง กระเป๋งมาด้วย เอานี่อยู่ใกล้กล้องเนี่ย ต้นนี้ โอ้หญ้าจ้ะอันนี้หญ้าเดี๋ยวต้นนี้ต้นนี้ ต้นหลังกล้อง ต้นนี้สวยเอ้ย นี่ต้นนี้งาม ต้นนี้สวย ต้นใหญ่ด้วย นี่ เอาออกเอาออกนี่จ้ะ ต้นนี้สวย อืม เก็บ มันก็จะมีหญ้าห้าวอยู่จ้ะ มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้ยนี่ ทิ่มไปทั่วทิพย์ทั่วแดนอีกแหละนี่ นี่แถวไหนเอาอีกเอาอีก นี่ จ้ะยังงาม ก็เอาออก เอาออกเอาออกเอาออก อย่างสวย เก็บผักจ้าก็จะประมาณนี้แหละ เก็บผักกินแรง โอเค ได้แล้วได้เยอะอยู่นะคือ ได้เยอะอยู่นี่มีแต่ฟันสิงโตล้วนๆ ปะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปกดนิ้วโป้ให้ขอได้เด้อจิ๊บจิ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บ